เราจะรักเขาก็ต่อเมื่อเขารักเรา ตอนนี้เขาไม่รักเราหรอก เราจะรักคนที่ไม่รักเราเนี่ยนะ มองดูดีๆนะ ไม่มีเขาเราอยู่ไม่ได้ ไม่มีเขาเราจะตาย เราไม่ตายหรอกเชื่อสิ <laughs> ไม่มีเราเขาก็ไม่ตายเหมือนกัน ถ้ารู้ว่าเขากำลังจะทิ้งเรานะทิ้งเขาก่อนเลย ไปต่อ รู้ว่าเขากำลังจะบวชเนี่ยบวชก่อนเลย เราจะยอมใครไม่ได้ มาถามหนูไงมาถามหนูถ้าเขาไม่รักเขาไม่รักเราเราก็ไม่รักเขาสิ
บางทีเราต้องมาดูตัวเราก่อนนะสาเหตุที่เขาไม่รักเรานี่คืออะไร
ไม่รู้เราไม่ผิด
อ้าวถ้าเราทำตัวไม่ดีเขาก็ไม่รัก
หนูว่าพี่หนึ่งเชื่อไหมหนูมองนะหนูมองด้วยความรู้สึกของหนูนะ คนคนหนึ่งที่เขาจะรักเราพี่หนึ่งเชื่อไหมต่อให้เรา เป็นยังไงเขาก็รัก
อืม
จริงๆแต่คนที่เขาไม่รักเนี่ยทำดีขนาดไหนเขาก็ไม่รัก
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นหนูเห็นบางคนเนี่ยดีกับหนูมากเลยนะ
อืม
แต่ความรู้สึกหนูว่า มันก็ไม่ได้ไปอินอะไรกับเขามากนะแต่บางคนไม่ได้ทำอะไรเรากลับอยากดูแลเขา
อืม
มันคืออะไร เราลองมาสังเกตดูเนี่ยแม้ความรักของเราเองเนี่ย มันรักอยู่เป็นบางครั้งมันไม่ได้รักตลอดสังเกตดีๆนะมันก็อยากไปกับคนอื่นเหมือนกัน
หรือว่าคนถามนี่ดีเกินไปด้วยนะบางทีผู้หญิง
อาจจะดีเกินไป
อาจจะดีเกินไปนะผู้ชายคนนี้
เรารักกันเนี่ยเชื่อไหมมันรักแค่บางส่วนที่พอใจ
อืม
และมันก็ไม่รักแค่บางส่วนที่มันไม่พอใจเพราะฉะนั้นในคนคนหนึ่งมันไม่ได้รักทั้งหมดและไม่ได้เกลียดทั้งหมด
อืม
แต่เราจะมองหรือเข้าใจตามเหตุปัจจัยตรงตามความเป็นจริงได้มากน้อยแค่ไหน เพราะบางคนเนี่ยอยากถูกรักอย่างเดียว แต่ไม่ยอมที่จะเข้าใจอะไรเลย เรียกร้องอย่างเดียว ขนาดลูกเราเรียกร้องมากๆขอเงินซื้อขนมทุกวันเนี่ยเรายังไม่ไหวเลย ไม่มีใครอยากถูกความรู้สึกที่ เขาเรียกอะไรโดนเรียกร้องนะพี่ เราเคยได้ยินไหม รักคือการให้ ถ้าเรารักเห็นไหมประกอบด้วย เมตตามุทิตา กรุณา เนี่ย ของกู <laughs> ไม่ใช่อุเบกขานะ สุดท้ายเธอเป็นของฉัน มันเลยทุกข์ไง ถ้าเรารักเขามีความเมตตาต่อเขา ยินดีเมื่อเขามีความสุขต่อให้เขารักคนอื่นเราก็ต้องมีความสุขสิ เนี่ยเพราะเรามีอุเบกขาในใจมีสมาธิเป็นตัวหล่อเลี้ยงคือมองเห็นตามความเป็นจริงเรารัก คนที่ไม่รักเรา ก็ไม่เป็นไรหรอกให้เขาไปรักคนอื่นเพราะมันเป็นความสุขของเขาที่ตอบแบบนางเอกไหม
ว่าแล้วนางเอกนั้นส่วนใหญ่ก็มาอยู่เป็นแม่ชี
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เพราะคนที่จะมองเห็นตามความเป็นจริงได้ต้องฝึกต้องหัด เท่านั้น ใครไม่รักก็ไม่เป็นไรนะ มาบวชซะ รักพระพุทธเจ้าดีกว่า ไม่ผิดหวังแน่นอน รักในศีลรักในธรรมรักในความดีไม่มีทางผิดหวัง แต่อาจจะไม่ได้สนุกสนานเหมือน สาธุ
แม่เล่นลง